อย่างโรคเกาต์เนี่ยถ้ากรดยูริกมันลดลดลงคุณหมอลดยาลงไหมคะ
ไม่ต้องลดยาฮะ
อ๋อ
มันจะอยู่คงที่ขนาดนั้นแหละแต่ถ้าหยุดเมื่อไหร่มันจะขึ้น
ค่ะ แล้วไอ้โรคเกาต์สองโรคที่คุณหมอบอกว่ามันเป็นแบบเฉียบพลันกับเรื้อรังใช่ไหมคะ
เรื้อรังนะ
มันมีวิธีการรักษาต่างกันไหมคะคุณหมอ
คือเรื้อรังก็หมายความว่ามันจะเป็นตลอดไปถ้าไม่กินยาแต่ถ้าเป็นแบบเฉียบพลันก็หมายความว่าเขาก็เป็นโรคเกาต์แหละ
อืม อืม
แต่ว่ามันบางทีบางบังเอิญมันก็เกิด อาการทันทีทันใดเขาเรียกว่าเฉียบพลัน
อื
นะฮะ
มแล้ววิธีการรักษาต่างกันไหมคะ
ก็คล้ายกันนะฮะ
ค่ะ
ก็ เฉียบพลันต้องรักษาแบบหนึ่ง
อืม
คือทำให้อาการปวดข้อมันหายไป
ค่ะ
สามารถที่จะกลับไปทำงานทำการได้
อ่า
แต่พวกเรื้อรังนั้นเป็นการรักษาเพื่อมันเป็นอีก
อ๋อเพื่อไม่ให้เป็นอีก
ไม่เป็นอีก
คุณหมอย้ำตรงนี้นิดนึงนะคะโรคเกาต์มีสองแบบคือเฉียบพลันกับเรื้อรังเฉียบพลันนี่ไม่ใช่ว่าอย่างปุ้ยเดี๋ยวเดินเดินไปแล้วจะเป็นเกาต์อย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือต้องเป็น โรคเกาต์อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วเกิดปวดขึ้นมาเฉียบพลัน
ใช่ใช่ใช่
ก็จะมีวิธีการรักษาโดยการกินยาเหมือนกัน
กินยาเหมือนกัน
แต่ถ้าคนเป็นเรื้อรังก็คือเป็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะปีละครั้ง
อือฮึ
เดือนละครั้งหรือสัปดาห์ละครั้ง
ละครั้งอือฮึ
ก็กินยาเหมือนกัน
เหมือนกันใช่
แสดงว่าวิธีการรักษาสองสองระยะนี้เหมือนกัน
คล้ายกันคล้ายกันคือพวกที่เฉียบพลันนี้เราจะต้องลดอาการเจ็บปวดซะก่อน
อืม ค่ะ
ถ้าเราไปลดกรดยูริกมันก็จะเป็นมากขึ้นเรื่อย
อ๋อ
ๆ
ถ้าเป็นเฉียบพลันคือลดอาการปวดตอนนั้นก่อน
ใช่ก่อนใช่แล้ว
แล้วค่อยไปลดกรดยูริกทีหลังแต่ถ้าเป็นเรื้อรังลดกรดยูริกไปเรื่อยๆอ๋อทำความเข้าใจได้แล้ว
ใช่ใช่ หลีกแล้วใช่ใช่ใช่อืม